ไปไหมลูกนะ อันนี้จะเป็นคนละมุมกับรอบที่แล้วนะคะอันนี้จะเป็นมุมนี้ นี่มุมใกล้เมืองใกล้รถ วันนี้เจอน้องน้อยมากนะคะ อาจจะได้คลิปน้องกระรอกไม่กี่ตัว ตอนนี้มี2ตัวนะคะตัวนึงอิ่มไปแล้วนะคะเหลือตัวนี้ อันนี้มีส้มกับถั่วนะคะน้องเขาก็จะ สลับกินระหว่างถั่วกับส้ม เขาก็จะสลับกิน ไปไหนแล้ว แอบทำไมล่ะคะ แอบทำไมล่ะคะ มองไม่เห็นรถไฟวิ่ง รถไฟฟ้าวิ่ง กระรอกในตัวเมือง อิ่มยังลูก มันเป็นถั่วอยู่ แสดงว่ายัง ไม่อิ่ม อุ้ยเจอตัวเงินตัวทองขึ้นต้นไม้อีกแล้ว พวกอะไรนะไหนนะ เอาลูกอ่ะลงมา พวกเนี้ยเขาจะกลัวตัวเงินตัวทองกันนะนกอ่ะเพราะว่ามันขึ้นไปกินลูกเขาได้ไง มันขึ้นไปกินลูกกระรอกลูกกระแตได้ไง เห็นมันขึ้นต้นไม้อ่ะ มันขึ้นไปกินลูก กระรอกลูกกระแตลูกนกอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั่นน่ะนกเขาไล่ตี อันนี้ลูกอ่ะ มาลูกอ่ะ ยังดียังได้เจอสองตัวนี้ ไปไหนแล้วจะกลัวอะไร ตัวนี้กับตัวนี้ สองตัว ไม่เสียเที่ยวเจอน้องเขา น้องจะลงมาเนี่ย ลงมาลงมา มา ต้นนี้สองตัว สองตัวเอาลงมาอีกแล้ว สองตัว ตัวนี้ตัว ตัวนู้นตัว ตัวนี้ตัว วันนี้อาจจะมีคลิปน้องให้ดูน้อยนะคะมีสองตัวนี้แค่นั้นแหละ ก็ยังได้คลิปเนาะก็ยังได้แบบ มีโยนไปให้พวกน้องกระเต็นกระจ้อนกระแตอะไรพวกนี้นะคะเพราะว่า น้องจะไม่กล้ามากินอาหาร ไม่เหมือนกระรอกที่เขาจะกล้า เจอคน เพราะเขาจะเชื่องกว่า ขึ้นไปแล้ว กินยังลูกอ่ะ ตัวนี้ลงมา ลูกอ่ะมา มีที่กินข้างบน
เรียนท่านผู้ใช้บริการสวนจตุจักรโปรดทราบ สวนจตุจักรเปิดให้บริการประชาชน ที่เข้ามาพักผ่อนและออกกำลังกายทุกวัน ระหว่างเวลา 04.30 นาฬิกา ถึงเวลา 22 นาฬิกา ขอความร่วมมือท่านที่เข้ามาใช้บริการ ภายในสวนจตุจักร ปฏิบัติตามระเบียบและข้อกำหนดการใช้สวนสาธารณะนะคะ โปรดช่วยการรักษาความสะอาดคัดแยกขยะตามประเภทแล้วนำไปทิ้งในถังขยะที่ทางสวนจัดไว้ ห้ามสูบบุหรี่ห้ามดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิด ห้ามนอนในศาลาพักผ่อนและม้านั่ง ห้ามห้อยโหนกิ่งไม้หรือเด็ดดอกไม้ภายในสวน ห้ามนำสินค้าเข้ามาจำหน่ายภายในสวน ห้ามนำสัตว์เลี้ยงต่างๆเช่นสุนัขแมวเข้ามาภายในสวน ยกเว้นพื้นที่ที่กรุงเทพมหานครจัดให้ ห้ามขี่จักรยาน จักรยานยนต์ และอุปกรณ์ล้อเลื่อนภายในสวน และทางเดินวิ่ง ยกเว้นเจ้าหน้าที่สวนเท่านั้น ห้ามให้อาหารนกโดยเด็ดขาด เนื่องจากมีความผิดตามกฎหมาย หากฝ่าฝืนมีโทษจำคุก 3 เดือน ปรับไม่เกิน 25,000 บาท
เรา ไม่ได้ให้อาหารนก
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
เราให้อาหารกระรอก
สำหรับท่านที่นำรถมาจอดในลานจอดรถ กรุณาปิดล็อกประตูรถให้เรียบร้อย ไม่ควรนำทรัพย์สินมีค่าวางไว้ในรถ กรณีจอดรถซ้อนคัน กรุณาปลดเบรกมือและเกียร์ไว้ เพื่อให้รถคันในขยับออกได้ สำหรับรถจักรยานยนต์โปรดอย่านำของมีค่าวางไว้ที่รถ หรือใต้เบาะรถ เพื่อป้องกันทรัพย์สินสูญหายจากมิจฉาชีพ และช่วยกันรักษาความสะอาดในลานจอดรถด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่สวนทุกหมวดโปรดทราบ อีกสักครู่เปิดน้ำสปริงเกอร์ ขอให้เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่สวนทุกหมวดโปรดทราบ อีกสักครู่เปิดน้ำสปริงเกอร์ ขอให้เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อีกตัวหนึ่งน่าจะอิ่มขึ้นไปแล้วเนาะ ไปไหนแล้วลูก จะไปแล้วนะ อิ่มยัง มีต้นโน้นหนึ่งตัว เห็นนู่นไหม เห็นนก เห็นเขาจีบกันไหม น่ะ นกกา เขาจีบกันนะน่ะ สองตัว ไม่ใช่นกเขาคูรักนะคะ อันนั้น อีกานะคะ สองตัวเขาจีบกันนะคะทุกคน น้องไปไหนแล้วอะ น้องอิ่มยังจะไปแล้วนะ อิ่มยังลูก อิ่มยังจะไปแล้วนะ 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 จะไปเลี้ยงต้นอื่นแล้วนะ ไปแล้วนะ